เขมรสร้างเรื่อง อินโดไม่พอใจเขมร ทำธงชาติอินโดนีเซียกลับหัวในซีเกมส์ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ โดยซีเกมส์นะครับได้มีการจัดการแข่งขันไปอย่างต่อเนื่อง และในเมื่อวานนี้กัมพูชาก็จัดพิธีการเปิดการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 32 ที่สนามกีฬาแห่งชาติโมโรดอกเตโช กรุงพนมเปญ แต่การทำพิธีเปิดในครั้งนี้กลับทำให้ชาวอินโดนีเซียไม่พอใจ เมื่อเห็นธงอินโดนีเซียกลับหัวในระหว่างงาน โดยมีการกล่าวว่า นั่นไม่ใช่ธงของเรา นั่นคือธงชาติโปแลนด์ ธงของเราสีแดงต้องขึ้นก่อน และนี่ก็คือคำกล่าวของชาวเน็ตอินโดนีเซียที่มาแสดงความคิดเห็นระหว่างการถ่ายทอดสดบนเพจทางการของกัมพูชา แม้ว่าความผิดพลาดในครั้งนี้จะเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งของงาน แต่ชาวกัมพูชาหลายคนก็ออกมาขอโทษ และกล่าวว่าเราหวังว่าปัญหานี้จะได้รับการแก้ไขโดยเร็วที่สุด โดยเรื่องนี้นะครับทางเพจเวียดนามก็เอาไปขยายต่อ เพราะเจ้าภาพอย่างกัมพูชาไม่ได้ใส่ธงชาติอินโดนีเซียกลับหัวกลับหางแค่ประเทศเดียว แต่ได้ใส่ธงชาติเมียนมากลับด้านอีกหนึ่งประเทศด้วย โดยเพจเวียดนามได้ระบุข้อความว่า ความผิดพลาดร้ายแรงของเจ้าภาพซีเกมส์ครั้งที่ 32 กัมพูชาคว่ำธงเมียนมาและอินโดนีเซีย ตอนนี้ชาวอินโดเดือดมาก เพราะธงอินโดกลับหัวคือธงของประเทศโปแลนด์ และประเทศเมียนมาก็เป็นอีกหนึ่งประเทศ ที่เจ้าภาพอย่างกัมพูชาได้ใส่ธงชาติผิดด้าน โดยชาวเวียดนามบางคนนะครับได้บอกว่า อินโดนีเซียจะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่จะมาเป็นพวกเดียวกับประเทศไทยและเวียดนาม และเนื่องจากปัญหาการจัดการที่ผิดพลาดในหลาย ๆ อย่างในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ทั้งความโปร่งใสในการแข่งขัน การบริหารการจัดการเรื่องต่าง ๆ ทำให้นานาชาติในอาเซียนต่างก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก ในการจัดการแข่งขันซีเกมส์ในครั้งนี้ และเรื่องของธงที่กลับหัวที่เจ้าภาพทำการจัดการที่ผิดพลาด โดยทางเจ้าภาพควรจะเช็คให้ละเอียดกว่านี้ เพราะนี่ไม่ใช่การแข่งขันกีฬาในระดับหมู่บ้าน แต่นี่คือการแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับได้บอกว่า ฉันคิดว่าประเทศที่ฉันอยู่เรียกว่าอินโดนีเซีย แต่มันกลับกลายเป็นประเทศโปแลนด์ ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวเวียดนามนะครับ กล่าวว่า ฉันเพิ่งรู้ว่าโปแลนด์อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้นะครับว่า กัมพูชาไม่รู้จักคำว่ามาตรฐาน ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ ได้กล่าวว่า เบื่อมากพวกที่ชอบจับผิดคนอื่น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่เป็นการจัดงานระดับชาติ แค่ธงชาติไม่กี่ประเทศก็ยังผิดพลาด ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับ กล่าวว่า ความผิดพลาดครั้งใหญ่จากกัมพูชา นี่เป็นความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะกลับหัวธงชาติอินโดนีเซีย คนจัดที่โง่นั่นมาจากไหน ฉันหยุดคิดไม่ได้ ดูสิที่ผ่านมา มาเลเซียก็ทำแบบเดียวกัน จนถึงตอนนี้อินโดนีเซียเกลียดมาเลเซีย ตอนนี้เป็นกัมพูชา ทั้งๆที่เราเป็นเพื่อนบ้านอาเซียน คุณไม่รู้จักธงชาติอินโดนีเซียได้อย่างไร ประเทศของคุณไม่มีอินเทอร์เน็ตหรอ เรื่องนี้แพร่ระบาดในอินโดนีเซีย มันร้ายแรงมาก คุณกล้าล้อเลียนประเทศที่ใหญ่ได้อย่างไร ชาวอินโดนีเซียยากที่จะให้อภัยและจะถูกจดจำตลอดไป ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ กล่าวว่า ที่พักก็ฟรี อาหารก็ให้ฟรี อย่าเอาเรื่องแค่นี้มาทำลายพิธีเปิดของกัมพูชาเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเขมรไม่เคยจัดงานแบบนี้มาก่อน งานระดับอาเซียนมีแค่ 11 ประเทศ เขมรยังทำเรื่องน่าอับอายได้ขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวเวียดนามนะครับ กล่าวว่า อินโดนีเซียจะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่จะมาเป็นพวกเดียวกับประเทศไทยและเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวเวียดนามนะครับ กล่าวว่า แทนที่จะลงทุนด้านการศึกษา แต่เขมรใช้เงินไปลงทุนในซีเกม และผลที่ได้ก็คือนักเรียนเขมรไม่รู้เรื่อง ไม่รู้พื้นฐานของความรู้ในเรื่องต่างๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า บางทีพวกเขาก็กำลังพยายามที่จะทำธงชาติไทยกลับหัวเหมือนกัน แต่มันใช้ไม่ได้ผลกับประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับ กล่าวว่า คุณเป็นอาเซียนมานานแค่ไหนแล้วกัมพูชา ทำไมไม่รู้จักธงอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวเวียดนาม กล่าวว่า ในเวียดนามผู้คนบนอินเทอร์เน็ตถือว่าซีเกมเป็นเพียงสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ และไม่มีใครเคยชื่นชมซีเกมว่าเป็นกีฬาที่มีเกียรติ หวังว่าในอนาคตการจัดการแข่งขันที่เวียดนามและประเทศไทย จะเป็นแต่กีฬาในเอเชียนเกมหรือโอลิมปิก แต่พูดตามตรงในเวียดนามการแข่งขันซีเกมถือเป็นเรื่องตลก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า อาเซียนมีแค่ 11 ประเทศ แต่กัมพูชายังพาดธงชาติในอาเซียน บ่งบอกถึงความไม่คู่ควรของพวกเขาในสนามแข่งขันระดับภูมิภาคและนานาชาติ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า กัมพูชาทำให้โปแลนด์เป็นสมาชิกใหม่ของซีเกม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าคำว่ามาตรฐานอย่าพูดกับเขมร แค่สีธงชาติยังผิด เขมรยังไงก็เป็นเขมร ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า ชาวกัมพูชาบอกว่า จัดได้เทียบเท่าโอลิมปิก แต่แค่ธงชาติไม่กี่ประเทศก็ยังผิดพลาด นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยเม้นต์ส่วนใหญ่ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ ต่างก็บอกว่า การที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้ไม่มีมาตรฐาน และเจ้าภาพอย่างกัมพูชาควรเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ และชาวอินโดนีเซียบางคนก็หัวร้อนที่เจ้าภาพอย่างกัมพูชากลับด้านธงชาติประเทศของพวกเขา เพราะนี่เป็นการแข่งขันในระดับนานาชาติ ไม่ควรที่จะผิดพลาดกับเรื่องแค่นี้ และชาวอินโดนีเซียนะครับก็ยังผิดหวังกับเจ้าภาพอย่างกัมพูชาเป็นอย่างมาก และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่แอดนำมาสะท้อนให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ